สวัสดีครับผมไพรัช เอื้อผดุงเลิศนะครับเรียนอยู่ที่คณะวารสารนะครับเอกโฆษณานะครับรหัสนักศึกษา 4007610993 ครับผมตอนนี้ทำงานอยู่ที่บริษัทชูใจนะครับเป็นตำแหน่ง Co-Founder แล้วก็ Creative นะครับเพื่อนๆเรียกกันว่าเป้าชูใจครับผม ตอนนั้นเราก็แค่คิดว่าเฮ้ยเราอยากเป็นนักเขียนว่ะเพราะเราชอบอ่านหนังสือเปิดไปเจอชื่อคณะเขียนวารสารเราก็คิดว่าอันนี้แหละทำให้เราเป็นนักเขียนได้ก็เลยสมัครเข้าไปในคณะวารสารครับพอเราแบกความฝันนี้แล้วก็เอ็นติดนะดีใจก็เข้าไปเรียนพี่เขาบอกว่ามันไม่มีนะในนี้มันมีแค่นักหนังสือพิมพ์อะไรเงี้ยนักวิทยุโทรทัศน์อะไรเงี้ย ภาพยนตร์อะไรเงี้ยนะฮะพี่เขาบอกเอ้ยก็ไปทางโฆษณาไหมล่ะมันก็ได้คิดได้แบบเหมือนได้แต่งเรื่องได้คิดสร้างสรรค์ตามที่เราต้องการเหมือนกันอะไรเงี้ยก็ด้วยความง่ายตอนนั้นก็งั้นโฆษณาละกันที่ชีวิตหักเหมา ในช่วงปีที่ผมอยู่เนี่ยก็มีเพื่อนๆ จากหลากหลาย background แล้วกันแต่สิ่งหนึ่งที่เด็กวารสารในช่วงปีนั้นมีคล้ายๆกันอ่ะคือมันเป็นเด็กที่ค่อนข้างมุ่งมั่นนะฮะค่อนข้างพยายามซึ่งทุกวันนี้หลายคนก็เป็นผู้กำกับดังเนาะหรือว่าเป็นครีเอทีฟชื่อดังอยู่ในวงการหลายคนทีเดียวไอ้ feeling บรรยากาศหรือ DNA ของความมุ่งมั่นอ่ะพยายามจะแบบลงแข่งประกวดนะที่ไหนมีแข่งประกวดที่ไหนมีเวิร์กช็อปโอ้โหคนพวกนี้จะไปหากันไปหาแล้วมาแชร์เพื่อนๆมันก็เป็นสังคมที่เราช่วยกันไปสู่ฝันกันน่ะนั่นคือสิ่งที่ได้หลักๆจากคณะวารสารเลย งานที่ เรียกว่าคว้ารางวัลเยอะที่สุดในบริษัทชูใจแล้วกันฮะก็คืองานสัมมกรเนาะสัมมกรไม่ใช่สัมภากรจริงๆเครดิตเนี่ยต้องยกให้กับลูกค้าที่สร้างโจทย์ที่น่าสนใจให้กับเราขึ้นมาปกติเนี่ยเราอาจจะได้ยินกันบ่อยเรื่อง awareness คนจำแบรนด์ไม่ได้คนไม่นึกถึงแบรนด์ฉันอะไรเงี้ยนะฮะถ้าคิดแบบตรงไปตรงมาเลยก็คือก็ทำให้คนจำชื่อแบรนด์ให้ได้สิแต่โดยมาก marketer ทั่วไปก็จะหลีกเลี่ยงวิธีนี้เขาจะพยายาม ใส่คุณค่าอะไรลงไปให้คนจดจำแบรนด์ได้ใส่คุณค่าอื่นเข้าไปเพื่อให้คนจดจำแบรนด์อะไรเงี้ยซึ่งก็ไม่ผิดอะไรนะครับก็เป็นวิธีที่ดีแต่ทีเนี้ยสำหรับลูกค้าเจ้านี้เขาอาจจะมีความกล้ามั้งฮะกล้าที่จะบูลลี่แบรนด์ตัวเองอะว่าแบรนด์ฉันมันแบบ คนมันจำไม่ได้จริงๆว่ะและจำผิดด้วยนะซึ่งไอ้ fact ตรงเนี้ยมันก็มาจากการ research เนาะฝ่ายกลยุทธ์ก็ไป research ไปสัมภาษณ์แล้วมันก็เป็นข้อมูลจริงนะที่เราเห็นในหนังโฆษณาเนี่ยมัน springboard มาจากข้อมูลจริงทั้งนั้น งานสมัยเรียนก็ประทับใจนะงานที่ทำกับเพื่อนๆเด็กวารสารยุคนั้นมันจะเป็น underdog หน่อยเราไปประกวดโฆษณาอะไรก็ไม่ค่อยชนะปีนั้นพิเศษมากเขาให้ทำเป็นหนังเลย มันก็เหมือนกับเราได้ทำงานร่วมกับเพื่อนๆหลายคนอันหนึ่งก่อนในกลุ่มเอกโฆษณาด้วยกันคิดงานด้วยกันวาดบอร์ดแล้วก็ไปประกวดก็ได้เข้ารอบอะไรเงี้ยนะฮะพอเข้ารอบเสร็จเขาก็ให้ถ่ายทำจริงเราก็ไปเรียกเพื่อนที่อยู่เอกฟิล์มเนาะมาช่วยทำอีกอะไรเงี้ยแล้วทำเป็นหนังแล้วก็ส่งประกวดกันอะไรเงี้ยฮะก็เป็นผลงานที่ภูมิใจมากๆทุกวันนี้ยังจำบอร์ดหนังจำสคริปต์ได้อยู่เลยอะไรเงี้ยนะฮะ สำหรับสายอาชีพพวกเราแล้วกันครีเอทีฟเนี่ย สิ่งที่เขาอยากเห็นคือ portfolio ซึ่งโอ้4 ปีที่เราเรียนมาเราไม่ได้ prepare สิ่งนี้เลยเราไม่ได้รู้สิ่งนี้เลยแล้วต้องไปเสียเวลาไปนั่งทำหลังจากจบซึ่งถ้าจะขอความกรุณาคณะเนาะเพื่อช่วยน้องๆรุ่นต่อไปก็อาจจะเป็นประเด็นนี้แหละว่าเฮ้ยทำยังไงที่วิชาความรู้ในมหาลัยอ่ะมันจะเข้ามาชิดกับโลกความจริงของการงานได้ วิชาในคณะ เอ้ย มันมีวิชาสำหรับเอกสำหรับเด็กอยากเป็นครีเอทีฟอะแล้วก็เนี่ยเป็นวิชาที่ build port กับเด็กไปเลยใช่ไหมครูก็เอาคนที่ครีเอทีฟมาช่วย comment อะไรเงี้ยฮะเพื่อที่ว่าพอเสร็จแล้วเนี่ยเขา pack port แล้วเขาก็ยื่นได้เลยโดยที่มั่นใจได้ด้วยนะว่า port นี้มันผ่านตาครีเอทีฟที่มีคุณภาพมาแล้วและสมัครงานได้ทันทีจบออกมาน้องเขาก็ทำงานได้เลยใช่ไหมฮะไปอยู่ตามบริษัทอย่างที่น้องเขาอยากเป็นได้ทันที